สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีอาจารย์สุภูสุคน สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม พ่อครับผมคือเก่านะครับ ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม เมื่อนี้ผมเดินทางกลับบ้านนะครับผมเดินทางกลับวังหิน ก็ได้มาแวะบ้านอาจารย์วันชัยไขบรรเทานะครับผมปรมาจารย์ทางวังหินนะครับท่านหนึ่งนะครับ ได้ยินข่าวว่า มีนกแบงนะครับผมเป็นนกต่อพะเนียดนะครับ ก็เลยแวะมาถ่ายคลิปให้ FC ให้ผู้ติดตามได้รับชมน้ำกันนะครับ เพื่อ มีท่านใดกำลังมองหานกพะเนียดนะครับ หรือสิเป็นนกจังใดนอกเหนือจากนั้นก็เดี๋ยวสิสอบถามกับอาจารย์วันชัยนะครับผมตอนนี้ก็มาหอดบ้านเพื่อนแล้วนะครับผม เดี๋ยวสิ พาเบิงนกนะครับผมบ่ฮู้ว่าเพื่อนสิอยู่หรือเปล่านะครับผม รอติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ บรรยากาศยามบ่ายๆนะครับผม ครึมๆนะครับ แต่บ่ตกนะครับผม อำเภอวังหินนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ของเฮานี่แหละครับผม บ้านดงบังนะครับ ตำบลศรีสำราญนะครับอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม โอ้ หลายหลายกว่าเก่านะครับผมนี่ หลายกว่าเก่านะครับ หลายกว่ารอบที่แล้วหลายนะครับผมโอ้ยนี่แหละครับ สายต่อนะครับผม อาจารย์วันชัยไขบรรเทาของเฮานะครับ เซียน วังหินนะครับ เบิ้งครับพี่น้องโอ้ หลายครับ หลายกว่าเก่าครับ หลายกว่ารอบที่แล้วนะครับ เคยมาทายแล้วนะครับผม บ้านอาจารย์ท่านนี้นะครับ เคยมาทายแล้วนะครับ คลิปหนึ่ง โอ้ยพี่น้อง หลายนะครับ บ่ฮู้ว่าตัวใดล่ะครับ เพิ่นสิแบ่งนี่ ในบ้านก็เยอะแยะนะครับ โอ้ดงนกเลยครับพี่น้อง ที่เด็ดครับที่เด็ด หลายปานนี้ต้องมีเด็ดเด็ดล่ะครับผม ต้องมีที่เด็ดแน่นอนนะครับ มาสุ่มซ่อนไว้อยู่ในคอกไก่ก็มีอีกนะครับ คอกผสมก็มีนะครับ โอ้นั่นออกลูกแล้วนะครับ ได้ลูกแล้วนะครับ อยู่หม่องเฮือนย่อไม้ก็มีอีกนะครับโอ้ย เยอะแยะเยอะแยะพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีเด็ดแน่ล่ะครับ โอ้ หลายพอสมควรนะครับโอ้ตัวนี้กงงามพี่น้อง งามน้ำนกกะงามน้ำครับ หลายกว่าเก่าอีกครับหลายกว่าคลิปที่แล้วอีกนะครับคลิปนี้ นี่แหละครับแนวสายต่อเนาะครับเนาะกะไปกับต่อก็ได้มาเรื่อยแหละครับ ขยันต่อกับขยันได้นะครับผม เดี๋ยวสิ ลองไปเอิ่นเพิ่นนะครับผมสิไป สอบถามเรื่องนก ติดตามรับชมครับผม พ่ออาจารย์แล้วนะครับผมเห็นแล้วเห็นแล้ว สวัสดีครับอาจารย์วันชัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ
พอกัน้ดีเนาะครับเนาะ
สบายดีบ่
คือเก่าเหรอครับ
มาขึ้นรอแต่ว่ารอบนี้
กำลังว่าสิออกไป ย่ำมือแรงนี่ครับ
โอ้เดี๋ยวไปน้ำเดี๋ยวไปน้ำเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวสิไปน้ำอาจารย์ล่ะ
อ๋อครับ มันสิไปรอเบิ่งมันคึมๆนะครับอากาศมันดีมื้อนี้
ได้หลายนอนกนอต่อมาเรื่อยได้มาเรื่อย
ครับผมพอได้อยู่
มีนกต่อจากต่อเดียวนี่
ต่อดินกับตัวเดียวครับแล้วก็ ต่อพะเนียดกับสามต่อสี่ต่อนี่ละ
อ๋อ ต่อพะเนีย 3-4ต่อต่อดินตัวหนึ่งเนาะ
นก ครับนกฝึกน้ำนกต่อน้ำกัน
นกฝึกก็มี ใส่ได้ยินข่าวว่าสิแบ่งนกแบบใด
อ๋อเป็นนกต่อพะเนียดแหละครับสายพะเนียดนกฝึก
นกต่อสายพะเนียดแล้วก็นกฝึก
ครับผม
มีจักตัวที่สิแบ่งกาวา
สองสามตัวนี่แหละครับ
2-3 ตัวเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยว สิขอเบิ่งตัวเลยนะครับ
เบิ้งนก
นั่นว่าท่านขาดครับว่ามีนกมงคลนะครับเดี๋ยวขอเบิ่งนกต่อก่อนนะครับนกมงคลจะค่อยที่หลังนะครับผมเดี๋ยว ชมนกต่อเลยนะครับ ชม นกตัวแรกเลยนะครับผมตัวที่อาจารย์วันชัยเพิ่นสิแบ่งนะครับผมชมไปพร้อมๆกันนะครับ
ปีนกล้องเนาะ
ตัวนี้เป็นนกจังไดอาจารย์
เอา นก พะเนียดกระโจมสองกุก
จะกุก อ๋อสองกุกเสียง
เสียงกลางห้องหองนี่แหละเสียงกลางมาหน่อย
กลางห้องๆนะครับเสียงหน่อยไปกลางเนาะ
ครับมาหน่อยไปกลางห้องหองเลยล่ะนกตัวนี้
ครับ อายุกง
โอ้อายุคง2
หลายปานไหน
ปีแล้ว
2 ปีนะครับผมได้เฉลยหลายเลยยังตัวนี้
เฉลยกับบ่ท่านปานไหน10 กว่าตัวนี่ล่ะ
เฉลย10 กว่าตัวนะครับผม ตัวนี้เนาะสีแบงเนาะ
เห็นมันเป็น
คาล่มดิ
ต่อ กระโจมน้ำ คารมกับพ่อมี
โอ้คาล่มกับพ่อมีนะครับพะเนียดได้กระโจมได้เนาะ
แม่น
โอ้นี่แหละครับผม ไล่ก็งามนะครับผมนก2 ปีกลัวแล้วนะครับผม เสียงหน่อยไปกลางนะครับ แลนกลางเสียงห้องหอง พิเศษนี่มีหยังพิเศษบ่นอกเหนือจาก ต่อกับพะเนียดได้ต่อกระโจมได้คู่เด้
คู่กับธรรมดานี่ละ
คู่ธรรมดานะครับผมคารมพอมีนะครับ เปิดแพงมาได้ตัวนี้กาวา
บ่แพงครับโทรศัพท์เขามาคุยกันเลย
อ๋อ เดี๋ยวโทร ติดต่อเข้ามาครับอาจารย์วันชัยได้นะครับผม เบอร์โทรเบอร์หยังนะ เบอร์โทรอาจารย์วันชัย
063
ฮะ
063
063
032
032
9931
9931 063
032
โอ้เริ่มต้นไหม
063
063แล้วก็
032
032
9931
9931นะครับผมโทรมาติดต่อ อาจารย์วันชัยได้นะครับผม เป็นนกสองกุกเต็มเนาะอาจารย์
แม่น
สองกุกเต็ม เสียงห้องๆนะครับ
กินกล่อง
พะเนียดได้กระโจมได้นะครับ นี่แหละครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่มองหานกสิเป็นเหล่นนะครับก็ติดต่ออาจารย์วันชัยมาได้เลยนะครับผม
อยากคู่จะกิน
อยากคู่อยู่ครับแต่ตื่นกล้องนะครับผม
นั่งครับ
สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมติดต่อกับเจ้าของนกเพิ่นโดยตรงเลยนะครับ พะเนียดได้กระโจมได้นะครับผมตัวนี้
ทายคนละ
กำลังพ่อเล่นเนาะอาจารย์เนาะ
กำลังพอเหรียญเลยทายคนละ
กำลังพ่อเล่นนะครับ2 ปีกว่าแล้วนะครับอายุกงโอ้ ไล่ไหม งามนะครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาเบอร์โทรหยังนะครับอีกรอบนึง
063
063
032
032
9931
9931นะครับผม ติดต่อเข้ามาได้นะครับอาจารย์วันชัยไขบรรเทานะครับผม นกอยู่บ้านดงบังนะครับ ตำบลศรีสำราญอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม นี่เป็นตัวแรกนะครับเดี๋ยวเฮาสีชมตัวต่อไปได้เลยนะครับผม ชมตัวที่สองเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นยังไงอาจารย์
ตัวนี้ มันเป็นนก ที่ว่าเคยเสียพนมหรือจะพันยกอยู่
เป็นน
เป็นนกฝึก
กฝึกนะครับตัวนี้เทพพนมนะครับ แต่ว่า บ่ท่านยกให้เห็นเนอตอนนี้
แม่น
ครับ
อยู่ป่านี่ยกแต่อยู่บ้านบ่ยก
อยู่ป่านี่ยกนะครับ อยู่บ้านนี่บ่ท่านเห็นนะครับ
กระต่ายคนเขาตะเหลียว
กำลังทายขนนะครับผมเป็นสถานะนกฝึกเนาะตัวนี้
นกฝึกคือกัน
จักกุกครับอาจารย์
กุกเดียว
กุกเดียวนะครับ
กุกเดียวริ้วจำริ้วจำน้อยนึงริ้วหอยบ่เขาเอิ้น
ลังเทือกับริ้วลังเทือกับกุก
แม่นส่วนมากสิริ้วหนา
ริ้วหนาบ่หลายเนาะ
แม่น
แล้วก็จะเป็นกุกดึงไปเลย
แม่น
นี่นะครับผมเสียง
ตัวนี้เสียงกลางครับ
ตัวนี้เสียงกลางนะครับผม
เสียงกลางห้องหอง ตัวนี้เขาล่มครับตัวนี้เขาล่มดี
ตัวนี้คารมดีนะครับผม
เขาล่มดี
เสียงกลางห้องหองคารมดีนะครับติดเฉลยบ้างหรือยังตัวนี้
7-8 ตัวแล้วครับ
ได้เฉลย7-8 ตัวแล้วนะครับผมตอนเอามาจากป่าน่ะ คู่ยกปีกนะครับผม แต่อยู่บ้านยังบ่ท่านยกเนาะ
บ่
นี่นะครับผม สนใจเอาไปลากต่อได้นะครับผม เอาไป ฝึกต่อไปนะครับแต่อยู่กับอาจารย์วันชัยนี่มีเฉลยติด7-8 ตัวแล้วนะครับผม เป็นริ้
ริ้วหนา
วหนา มีริ้วหนาแล้วก็เป็นกุกเนาะเป็นเกินยังไงเกินริ้วหอยเนาะ
ครับ ริ้วหนาละ
ครับริ้วหนานะครับตัวนี้ตั้งแต่เป็นริ้วแล้ว
นกเชื่องครับ
ก็สิเป็นกุกหนึ่งไปเลยนะครับ
เชื่องครับนกตัวนี้
คาร่มบ่
อารมณ์ดีครับ
โอ้ตัวนี้คาร่มดีเลยนะครับผม
อารมณ์ดี
นี่นะครับ
อารมณ์ดีเกือบสิว่าเรียกคำคู่คำกับว่าได้แต่ว่ามันกับบ่ปานนั้นนะ
ครับ อารมณ์ดีนะครับ ท่านผู้ชม FC อาจารย์ท่านใดสนใจมองหากะ ติดต่อสอบถาม อาจารย์วันชัยเข้ามาได้เลยนะครับผม เบอร์โทร
063
063
032
032
9931
9931 นะครับผม
ครับผม
นี่แหละครับ สนใจกะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ตัวที่สองนะครับโอ้ยลายก็งามเนาะคัดนกนี่มีแต่ตัวงามๆพี่น้อง เบิ้งตัวที่สามไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นนกจังไดครับอาจารย์วันชัย
นกกุกเดียวเสียงไงครับตัวนี้นกฝึกครับ
กุกเดียวเสียงไงนะครับผมสถานะนกฝึกนะครับผมเอาไปลากต่อเอาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
สถานะเป็นนกฝึกนะครับติดเฉลยยัง
พิษที่หาตัวแล้วครับตัวนี้
4-5 ตัวแล้วนะครับผมกุกหนึ่งเสียงไงนะครับ เรื่องคาร่มเป็นไงอาจารย์
อารมณ์ดีกันครับผมสามหนุนตัวนี้
โอ้ตัวนี้ มีขัดมีหนุนมีซับมีซ่อนนะครับ
ครับผม
คารมดีเนาะ
อารมณ์ดีครับตัวนี้
คารมดีนะครับผมเสียงไงนะครับผมตัวนี้
เสียงไงครับ
ติดเฉลย4-5 ตัวแล้วนะครับ
ทายผมทายขนคมตะแล้ว
กำลังทายขนใหม่นะครับผม สนใจเอาไปลากต่อกับติดต่ออาจารย์วันชัยมาเลยได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เบิ้งไกลๆนะครับให้ชัดๆ
นกบ่ค่อยมีเวลาออกครับ
บ่ค่อยมีเวลาออกนะครับผมอาจารย์วันชัยว่า กุกหนึ่งเสียงไงคารมดีนะครับผม มีซับมีซ่อนนะครับ คู่ดิ
ผู้ธรรมดา
คู่ธรรมดานะครับผม อายุโกงเด็ตัวนี้
คือกันครับ
อ๋อ 2 ปีกว่าเนาะ
2 ปี ครับผม
ครับส่วนมากเพราะว่าสิเพื่อสิผ่านการฝึกก็ต้อง อายุโกงก็ต้องขวบขึ้นนะครับ ติดเฉลย4-5 ตัว หนึ่งกุกเสียงไงนะครับผม คารมดีนะครับ โอ้ เด็ดเด็ดนะครับผม นี่นะครับ มีซับมีซ่อนมีคัดมีนุ่นแล้วเนาะอาจารย์วันชัยเนาะ
ครับผม
ครับครบเครื่องนะครับผม นี่นะครับ สนใจก็ติดต่ออาจารย์เข้ามาโดยตรงเลยนะครับผม เอาไปฝึกต่อเอานะครับผมแต่ว่าอยู่นำอาจารย์วันชัยนี่ก็มีเฉลยติดแล้ว4-5 ตัวนะครับ เบอร์โทรติดต่อ
063
063
032
032
9931
9931นะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ครับผม
ราคาก็คุยกับอาจารย์วันชัยเลยเนาะครับผม
ครับผมครับผม
ครับผมต่อรองกันเอานะครับ นี่แหละครับผมมีอีกบอ
นกฝึก
มีบอตัวสีแบงสีทายให้ FC ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งฮะเถอะ
บ่ มีหรอกครับเบิดแล้ว
อ๋อเบิดแล้วนะครับผม
ตัวสีแดงเพิ่นแต่บ่ทันเฮ็ด
กะ นกที่อาจารย์วันชัยเพิ่นสิเปิดแบงก็มี3ตัวนะครับผม3ตัวตามคลิปข้างต้นเลยนะครับ กะติดต่ออาจารย์วันชัยเข้ามาโดยตรงเลยนะครับผมหรือสิ ทักเขามาถามผมก็ได้เดี๋ยวผมสิบอกเบอร์โทรให้ก็ได้นะครับผมหรือคอมเมนต์เข้ามาในช่องก็ได้นะครับผม ว่าผมอ่านผมตอบกลับทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผม ระหว่างนั้นอาจารย์วันชัยว่ามี3กุก3กุกกับอีหยังนะอาจารย์ตัวเดียวนี่
อ้างหาถ้ำ
3กุกเต็มกับคู่อ่างหาค่ำนะครับผมเดี๋ยวสิทายให้ท่านผู้ชมเบิ่งพร้อมกันนะครับ
ขอเพิ่นนำแม่นกใหม่
อาจารย์ได้มาใหม่แม่นบ่
ครับ2 เดือนนี่
เป็นนกได้มา2 เดือนนะครับโอ้ยเฮ็ดจังได๋สิเห็นตัวเนาะ นี่นะครับผมโอ้บ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่นะครับ
เปียวเปียว
อยากสิดิ้นแน่นะครับผมได้มาใหม่อยู่นะครับ เข้ามาใกล้ก็บ่ได้ท้ายไกลก็บ่เห็นนะครับ นี่นะครับผม3กุกเต็มคู่อ่างหาค่ำนะครับ เดี๋ยวยกมาแจ้งๆเลยเหรอครับ ดินกระซ้างนะครับดินกระซ้างอยากให้ท่านผู้ชมในเบิ้งนะครับ นี่นะครับผม อาจารย์ต่อใดมาได้ทางใดนี่
ป้าอยู่บ้านนี่ละ
อ๋อต่อใดอยู่แถวบ้านอาจารย์เองนะครับผม เสียงใดอาจารย์
เสียงกลาง
เสียงกลางนะครับผม3กุกเต็มเสียงกลาง มีคู่อ่างหาค่ำนะครับแต่ว่านกบ่ทันขันเนาะอาจารย์เนาะ บ่ทันเล่นเนาะ
มันก็เรียนแน่แล้วล่ะแต่บ่ทันได้แบบว่า
อ๋อมันก็มี ขันมีเล่นแน่อยู่นะครับผมแต่ว่านกยังใหม่อยู่นะครับอาจารย์ต่อได้มา2 เดือนนะครับอาจารย์ว่ากำลังช่ำได้2 เดือนนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ3กุกเต็มเสียงกลางคาร่มบ่อาจารย์
อารมณ์พอมี
คาร่มพ่อมีนะครับผมที่สำคัญนอกจากที่3กุกเต็มแล้วมีคู่อ่างอีก5ค่ำนะครับผม ตัวนี้เพิ่นสิเปิดหรือบ่เปิดกะล่อง โทรคุยกับเพิ่นได้นะครับผมให้เธอเพิ่นแบ่งนะครับ แต่ว่าในคลิปที่เพิ่นบอกว่าสิแบ่งเพิ่นก็แบ่งแต่3ตัวนั่นนะครับแต่ ตัว3กุกนี่กัน โทรมาสอบถามเพิ่นสิแบ่งหรือบ่แบ่งอันนั้นกะต้องคุยกันกับเพิ่นเอานะครับผม ยังใหม่อยู่นะครับ ขนยังเป็นขนปลาอยู่เลยนะครับ โอ้ลายงามเนาะอาจารย์
พอเบิ่งอยู่ครับ
สนับทีดี นะครับ3กุ้งเต็มเลย
เต็มครับ
อ่างอีกหาค่ำ
มันเป็นลักษณะมันลงครับขาแดงๆ
อาจารย์วันชัยว่านกมันลงอยู่นะครับมันกะสมควรเพิ่นอยู่ดอกครับมันกันหนึ่งกับไม้น้ำเนาะ
แม่นครับ
ตื่นแล้วครับผม โอ้3กุ๊กเต็มนะครับผมคู่อ่างอีกหาค่ำโอ้ ตัวนี้ก็ ตัว3กุ๊กนี่ก็ โทรสอบถามอาจารย์วันชัยเองนะครับผมเพราะว่าเพิ่นก็คุยกับผมว่า เพิ่นสิแบ่งแค่3ตัวที่ทายเธอแรกนั่นนะครับแต่ว่าตัว3กุ๊กนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแบ่งหรือบ่ ถ้าได้โทรมาสอบถามนกที่เพิ่นแบ่งก็ลองถามเบิ่งนะครับถามเอาเลยนะครับผมว่า3กุ๊ก เต็มคู่อ่างหาค่ำนี่อาจารย์วันชัยสิแบ่งบ่ก็ลองคุยสอบถามกับอาจารย์วันชัยเองเลยนะครับผม ก็ท่านผู้ชมหรือ FC ผู้ติดตามอาจารย์ทุกท่าน ที่สนใจมองหานกไปเล่นไปลากต่อกะ ติดต่อ สอบถามอาจารย์วันชัยเข้ามาโดยตรงเลยนะครับผม เบอร์โทรศัพท์เพิ่นกะ 063 032 9931 ครับ 063 032 9931 นะครับผม บ้านดงบังตำบลศรีสำราญอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม กะ สนใจกะเรื่องราคาหรือ ติดต่อสอบถามนกอย่างอื่นก็มีนะครับ มีหลายนะครับ นกมีหลายชนิด นกคาลม นกคูอ่าง นกเทพพนม เพิ่นก็มีนะครับ ผม กะ เพิ่นก็บ่ทันอยากถ่ายลงนะครับ เพิ่นก็ให้ถ่ายซ้ำนี่นะครับ ผม กะ อยากได้นก แบบใดจังใดก็ติดต่อสอบถามอาจารย์วันชัยมาโดยตรงเลยนะครับ ผมเจ้าของนกเพิ่นเองนะครับ 0630329931 นะครับ ผม 0630329931 นะครับ ผม นกคูอ่างก็มีที่เพิ่นบ่ให้ถ่ายนะครับ นกเทพพนมก็มีนะครับ ติดต่อสอบถามอาจารย์วันชัยมาเองเลยนะครับ ผม บัดนี้คลิปนี้ก็ พอประมาณซ้ำนี่แล้วครับ ผม อาจารย์วันชัยก็ส่วนไปต่อนกค้อนแรงต่อนะครับ ผม ผมกับบ่ขัดละครับ ผมสายต่ออยู่แล้ว อาจารย์วันชัยสิพาไปกะสิไปนะครับ ผม ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นำนะครับ ผม สนใจสอบถามเรื่องอีหยังกะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันในช่องได้นะครับ ผมหรือติดต่อผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ท้ายคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายนะครับ ผมทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสุผู้สุคนนะครับ ผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับ คลิปนี้กะเอาไว้ซ้ำนี้นะครับ ผมกะสิออกไปต่อนกกับอาจารย์วันชัยแหละครับปุ่นถือนกไปแล้วนะครับ ผม อุปกรณ์ไปแล้วนะครับ กะสิออกไปต่อนกคอดแรงได้จักปูละตั้งนะครับ พอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ผม นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ